อ่ะ
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Mineplex นะ .com
อ่าอันนี้เป็น The Booking แล้วก็ Arusta Hard Crawl
กำ
โอเควันนี้จะเล่น
เราจะมาเล่น
เรียกว่าอะไรวะ Survival Game นะ หรือ Hunger Game นั่นเอง โอเคเอาเข้าเลย
อ่ะอ่ะมาไม่
ไหนวะ
จะอยู่กับสองท่านเช่นเคย
ไม่เปิดอะไรมากครับ
อ่ะเอาเลยเหรอ เข้าเลยเหรอไป
เอาเลยครับแม่งคุณแหลกอยู่
เอาวะ
ใจเย็นนะใจเย็น
ครับ นะ
สตีฟซีโร่เอ้ย ไม่ใช่แม่งโซโล โซ โซเอ้ามี
โซโล
เอ็น พี ซี ด้วย
มัน
โซโลนี่เป็นลูกกุญแจ
เออทุย
ใช่
S L O L โซโล
โซโลนี่เป็นตัวละครในวันพีซใช่ไหม
ถึงถึงวันนี้เราจะมาเล่นกันสามคนแต่เราก็ไม่ไหวที่จะต้องอยู่ด้วยกันแล้วกัน
เกลียนเนี่ย ค่อนข้างเกลียนเนี่ยผม
เออ
เราอยู่ด้วยกัน
อ้าว เนี่ยโอ้โหฮังเกอร์ครับผม
เอาเอาเชี่ยแม่งแบบเฮี้ยนี่ด้วย
นี่ผมเดินตรงไหนเนี่ย
อุ้ยเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนนัดเจอเลย
เฮ้ย map โคโคชิ
อ่ะเจอเดี๋ยวเดี๋ยวนะ Kutcha Kutcha อยู่ไหน
Island
Kutcha
ฮะผมไม่รู้ตอนนี้กูเปิดกล่องแล้วกู
คชา Kutcha Kutcha มานี่ Kutcha มานี่ Kutcha Kutcha อยู่นี่อยู่นี่ Kutcha หันมา
ฮะไหนไหนครับ
Kutcha อยู่
เฮ้ย
โอ
นี่เร็ว
กระชากกูเจอมึงแล้ว
เคโอเค
ไปเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งไปนู่นเลยวิ่งไปนู่นเลยเร็วเร็ว
วิ่ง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 โอเคครับไปไปเร็วเร็วเร็ว
นี่ ไปนู่นเร็ว
ไม่รู้ไอไอไอวิ่ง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 
มาเร็ว
เฮ้ยสับตีนแตกแดกเยลลี่เอ้ยน้ำมัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเหี้ยตีแล้ววะ
ที่ไร ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ย
ไปแล้วโอ้โหแม่งขึ้นคนเร็วไอ้เหี้ยกูกูไม่ทัน
เร็ว เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งแล้วโว้ย
กูเป็นหอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยแบ่งแบ่งของก็ได้กูหาของก่อน
เฮ้ย
เออหาของกันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรตบตูดกู
เฮ้ยกูวิ่งแล้วโว้ย อุ้ยชิบหายแล้วแม่งมีสปีดตีนหมาอยู่นิดเดียวแม่งวิ่งไม่ได้แล้วเอ้ยอยู่ไหนวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยผมเจอ ผมผมผมเจอเบ็ดผมเจอเบ็ดเอามึงเอาเบ็ดกูไปเออไม่ใช่
เฮ้ยใครใครอยู่ไหนใครอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเจอคุณนะ
นี่ไง
อ๋อนู่นไง ไหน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 ไป
อุ้ย
ได้แล้ว
ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมผมเจอของแป๊บนึงเฮ้ยผมเจอ
วิ่งแล้วโว้
เดี๋ยวผมลอง
ดาบไม้ละ
ยเอ้ยรู้สึกเหมือนอยู่ในกำแพงเมืองจีนหรือว่าไงสัก
เอา
เฮ้ย
หรือที่
สารไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูก่อน
อ๋อแม่งเมืองจีน แม่งอยู่เมืองจีนจริงด้วย
รอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรอกูก่อน
เอาวิ่งแล้วโว้ย
หำ
ใจเย็นใจเย็นโอเคขึ้นมาละ
นะ
อ่าโอเค
ขึ้นมาเร็ว
แต่
เรามาตรวจ
โอ้ยโอ้ย
ตรงนี้มีอะไรปะครับ
วัดเส้าหลิน
เช็ค
ต้องสอด
ดิ
เราต้องสอดส่อง
ของ ใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวหมวกอือหือกูก็คือ
โอเคครับ เอา
อุ้ยเรา
อ่า
จะเอา
ที่ลาวา
อ่าคุณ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 เอาหมวกไปครับเอาหมวก
เฮ้ยคุณเอาไปก็ได้เดี๋ยวผมหาเอา
เพราะว่า
เฮ้ยนี่มันอะไรน้ำช็อกโกแลตใช่ไหมมัน
หมวกอันนี้มันแม่งไม่หล่อ
เฮ้ยใครใครมีดาบก็ต้องป้องกันนะเว้ยใครมีดาบต้องป้องกันผมยัง
ไม่ใช่
มามาผมมีผมมีเดี๋ยวผมเอาหน้าเดี๋ยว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 คุณเอาเบ็ดตบปลาไป
เป็น
เออเออเอาเอาเดี๋ยวคุณเอาเบ็ดเอางี้เดี๋ยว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 คุณเป็นสาย
ผมมี ทางของว่ะ
butcher ไง butcher ลากมันมาแล้วเดี๋ยวกูตี
เชื่อเชื่อ
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
เออเป็น ดอท เอ ไงดอท
นี่
เอ
เดี๋ยวกูจะเอาอันเนี้ยผมเป็นสายวางแล้วกันวางนี้ปุ๊บมันจะวิ่งมันจะวิ่งช้า
สาย เออ
เออเนี่ย
support ก็ดีดี
รอก่อนดิไปรอก่อนรอก่อน
โอ้ยแม่งมีเข็มทิศมีเข็มทิศอะ
ไปแล้วโว้ยความรู้สึกเหมือนแมปอันนี้
ใครใครมีดาบสองก็มาแบ่งกันบ้างนะ
มีคนมีคนเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 คุณซี เอาเอาหมวกไปเอาเอาหมวกไปเอาหมวก
สะพานนู้นอุ้ยมีคนเปล่าไปดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณซีมึงไม่เอาหมวกกู
เช็คดีเช็ค ดีระวัง
เดี๋ยวกูเป็นสายที่แบบสายสายไม่ใช่สาย
เดี๋ยวหาดาบให้ผมก่อนผมยังไม่มีดาบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
สายแบบ
นะ
ความรู้สึกเหมือนอุ้ยไม่มีใครเว้ย
มีแค่เป็ดป่า เช็ดเคโอเคเราแยกแยกแยกย้ายหาของเลย
เอาคุกกี้ไหม
เซิร์ฟนี้แม่งมันมันเหมือนเสถียรกว่า
เออ
มันเหมือนเสถียรกว่านู้นวะ
นั่นแหละฮะโอ๊ยแต่
มันเหมือนแบบ
แบ่งเป็นล็อบบี้ไง
ความแรกที่สมจริงที่ Kutcha บอกกล่าวไว้ข้างต้นนี่ไม่ค่อยมีเลยนะฮะ
แต่แต่ถามว่าคุณแหลกไหมกูก็แหลกนะ
ไม่ไม่ไม่คืออันนี้มันแบ่งแบ่งล็อบบี้อ่ะ
อุ้ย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  อืม
อุ้ยไม่แม่งเจอกล่องครับผม
เฮ้ยคุณเจอกล่องตรงนู้นป่ะอย่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะคุณคุณ
แยก
อุ้ยเดี๋ยว
เอาหมวกไปคุณเอาหมวกไปเพราะว่าเราเจอเพราะเราได้หมวกคนละอันแล้วเป็นหมวกกันน็อกอย่างดีเลย
เฮ้ยมึงไม่หลอกกูเลยอ่ะมึง
โอ้โห
เออโอเค
เดินมา
ไหน
โอเคโอเคครับนี่ครับผมเดี๋ยวผมตามไอ้ไปเนี่ยครับตามมาตามมา
โห
อุ้ยได้ขวานทองแล้ว
อุ้ยขวานทองทุยเอามาทำไมเจอดาบเรียบดาบดาบ
อุ้ย
ไม่ไม่คือว่าขวานขวานมันจะแรงกว่ามันจะแรงกว่าดาบนะ
เฮ้ยขวานขวาน
เฮ้ยพูดจริงอ่ะ
เฮ้ยเออขวานมันจะแรงกว่าดาบนะ
เฮ้ยผมเจอ ผมเจอขนนกมึงเอาไปไว้เกาตีหรือไงวะ
เอาไว้ปั่นหู
เฮ้ย
เอาไว้ปะหนู
หาตัวคราฟ
เออ
ทำให้สตูเดียม
เหรอวะ คราฟธนูไงเนี่ยตัวคราฟไปคราฟดิ
เอาไว้ ไหนมีโต๊ะคราฟด้วยเหรอ
โอ้ยไม่มีโต๊ะครับชิบหายไม่มีสติ๊ก
อยู่นู่น
อุ้ย
เอาให้กูมาทำ
เฮ้ยอุ้ย
ทำเบื่อแล้ว
ขอบคุณครับ เจอแล้วครับอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเจอ arrow ครับแล้วก็ wooden sword แล้วก็โอ้
เช็ค
โอ้ยโอ้ยเจอดาบทอง
เอาวิ
อุ้ย
จุ่ม
อุ้ยเจอดาบทองผมได้
ก็ไป อัพ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะครับ
เอาคราฟคราฟตรงไหนนะ
คราฟลงตัวคราฟข้างบนนู่นไง
คุณซีคุณคุณมีอาวุธหรือยังเดี๋ยวผมทิ้งดาบไม้ให้แล้วเดี๋ยวกูใช้ดาบทอง
ไหนวะโต๊ะคราฟตรงไหนวะกูลืม
นู่นไงนู่นไง
อ่ะอ่ะผมผมให้ดาบไม้คุณไป
เฮ้ยโอ้โหกูก็มีเนี่ยกูจะเอาทำไมสองอันวะ
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นไง
จะเอาจะเอาจะเอาเนื้อไหมเอาเนื้อไหมเอาเนื้อ
ไหนวะกูเปลี่ยน
ซุมเห็ดว่ะนู่นคุณสีนู่นไง
เปลี่ยน texture pack กูมองไม่รู้เรื่องเลย
เอ๊ะ
นะ
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งตีใคร
อัพอยู่นู่น
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
ตีอุ้ยอุ้ยมีคนตีคนตีใส่ใส่ชุดทองไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้รีบตามมันไปครับ
อุ้ย ไปก่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามตามตาม
ไปแล้วกูไปแล้ว
follow follow ไป
แล้วไปแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
คุณลงแล้วไหมครับผมนี่
เฮ้ยอย่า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 ถอยถอย
นี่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  มีมีชุดทอง
เฮ้ยถอยถอย
นี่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 
ถอย
อย่า
นี่มาแล้วมาแล้ว
อย่าตายนะเว้ย
ตีมันตีตีตีโอ้ใส่มันนะไอไอไอใส่มันไอ
ตีลูกจ้า จ้าตีจ้า
โอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียกู
จ้าจ้า
กูจะตายแล้วไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
จ้า จ้าจ้าอุ้ยกระชาย
โอ้ย
เอาไอไอทำทำไมมึงโอ้เยี่ยมวู้
ตาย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 แล้ว
เฮ้ยตายเหรอ
แม่ง
ของว่ะ
ตายด้วยหมัดมึงบ้าเปล่าไอ้ชายตัน
ขอบคุณครับ กูไม่ได้มาช่วยเฮียเลยเลยตายแล้ว
กระชากระชาออกมากระชา
เฮ้ยมันเป็นเฮียอะไรวะ
อุ้ยอะไร อะไร
ไม่ไม่มันมันเป็นเขตมันห้ามเข้าคุณซี
อะไรอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายเลย
ไอ้เหี้ย โดน โดนปา
มันมันเป็นอาเขตไงมันจะค่อยๆลดลงมาเรื่อย
มีอาณาเขตด้วยเหรอวะ
เออ
ไอ้
มาพัดกู
ไอ้เหี้ยกูกูกูขำ
ตายห่าเลย
คุณซีคุณซีดูเกมก่อน
ไหนเออโอเคดูดูดูเดี๋ยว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 
เออดูเกมอาชามีดาบทองป่ะ
มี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 
เราไปสอดส่องคุณ Kutcha CastingGame นะครับว่า
ไม่ทันแม่ง
โอ้ยโอ้ยมีเนื้อมีเนื้อ
คือกูไม่รู้เลยนะเว้ยมันมีขอบเขตด้วย
ผมผมผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
ลืมบอกไปเลยว่าถ้ามีหิมะเราต้องรีบบอกแล้วคุณสิคชา
ครับผมมีหิมะให้รีบออก
มันมีขอบเขตหิมะมาแล้วต้องรีบบอกแล้ว
อ๋อเอาเอางี้ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าคนครับนี่ครับผมมี เดี๋ยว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 กูเปลี่ยนศัตรูได้ไหมครับ
อ่า
ฮะ
เปลี่ยนศัตรู
เป็นมึง เป็นศัตรูเป็นมึงได้ไหม
โอเค
เออเปลี่ยน
คชามีอาหารปะ
เปลี่ยน มาอาหารอาหารงั้นเอาคุกกี้ไปเอา
เฮ้ยแล้วเสียงประทัดเนี่ย ใครมันตุดตุดจีนแล้วแถวนี้แปะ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 
เอา
ไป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 
แลกแลกกัน
แรกๆกันไปเร็ว
ครับผม
คุณซีซีเห็นเกมไหมที่ผมเล่นกันอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ อ๋อเห็นเห็นเห็น
เออโอเค
อุ้ยแม่งเขามี iron sword ชิบหายแล้ว
พี่กระชานับคนนี้เหลือกี่คนนะดูดิ
โหเหลือหก
หนึ่งสองเออเหลือหกว่ะหนึ่งในนั้นเราต้องฆ่าเองด้วยคชา
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
เฮ้ยฆ่ากันเองใครจะเป็นผู้ชนะเอา
ยังยังต้องต้องดูก่อนว่ารอบ final
ต้องต้องดูก่อนใช่รอบ Final Destination
ไปเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้เรา
เฮ้ยแต่ในตรงนี้แม่งมีแร่เต็มเลยว่ะมีทั้งมรกต
คชา
โอ้ยโอ้ยเฮียจู่
มีทั้ง
คชา
จู่จู่จู่มี
คชา คชาเข้ามา
เขาบอกไอ้เฮียกูจะตายแล้วเออ
เออ
เฮีย
ขอบคุณครับตายเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเครีบวิ่ง
ตายไปเลย
โอ้ยคือของมันอยู่ตรง มันอยู่ตรงหน้ามันอยู่ตรงหน้าวัดโซลินเนี่ยเนี่ย
ขอบคุณมากเลยตาย
แล้วไอ้เฮียพวกนี้มันก็ตบป
เออผมอยู่แถว
ตอนเหลือห้าคนแล้วคชา
ลากัน
อยู่แถวแถววัดโซลินเช่นกัน
เออ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังลงแล้วไปฆ่าคนแล้ว
ครับผมมันอยู่ตรงแถว
เดี๋ยวผมจะตายตามคุณไปคชา
ครับผม
กูไม่รู้เลยเนี่ยเอ้ยไอ้ที่แม่งตกปลายืนตกปลาอยู่
เออแม่งมีตบปลาด้วย
ไหนวะตรงไหนบอกบอกได้ป่ะ
แม่งสบายใจเฉิบไปตรงไอ้ตรงทาง
เนี่ยสบายใจอุ้ยแต่ตัวมันแบบทองนะ
เออจะไหวไอ้ ไม่เอ้ยไหวไหวไหวไอ้ลงไปเลยไอ้ตรงด้านล่างเลยฮะ
ทองเหรอ
ด้านล่างเลย
เออตรงตรงเออนี่นี่ไอ้ไอ้ขวามือขวามือเจอกำลังกำลัง
เอาเอาเฮียมันหายไปละ เออขวาขวามือขวามือครับผมกำลังตบปลาเลยเอาเลยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้หลัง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 ไอ้
อุ้ยมาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยมาไอ้ไอ้ข้างหลังข้างหลัง หลัง
หลังเออนั่นแหละใส่มันใส่
ไอ้ข้างหลังเสร็จ
อะไรวะอะไรวะอุ้ยมันมีน้ำยาว่ะ
เอาใส่มันไอ้ใส่มัน
มันมีน้ำยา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 
น้ำยาน้ำยาโอ้โหนั่นพวกกู้
โอ ย
ไปแล้วกูไปแล้ว
กูไปแล้ว
กูก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวความแรงที่สมจริง
โอเค
อ่ะนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเอ่ออะไรวะ
ไม่ครับ
โอเคไม่ไม่ใช่ <laughs> ขอชื่อโหมดดิ
ไม่ครับก็ Hunger Game
เออนั่นแหละครับนะครับกลับมาอีกครั้งกับ Hunger Game เนี่ยวันนี้เราจะไปกันเป็นหมู่ครับผมอ้ายมาสามคนนะผมไม่มีสี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เรายังไม่รู้เรื่องอะไรนะเราเล่น
เนี่ย ยังไม่รู้เรื่องครับผมเล่นโง่ๆตายตายแบบโง่ๆเลยโดนเลยไม่รู้ยิงเลย
โดนฟ้าฆ่า
นะครับโอเคนี่เรานี่เราต้องไปหาของก่อนใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยนี่เซิร์ฟเดิมเฮ้ยนี่มัน map เดิมเดี๋ยวเราไปบันไดใหญ่นะ
นะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
บันไดใหญ่เดิมมาชาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูกูกูหาของก่อน
ขึ้นบันไดใหญ่นะเสีย
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ยแหละเนี่ยยืนกันอยู่สองตัวเนี่ยแป๊บนึงแหลก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไมผมเห็นมิสเตอร์ซีโร่ยืนค้างอยู่
เร็วๆขึ้นบันไดใหญ่
โอเคนี่นี่ผมเห็นคุณคุณไอละ
บันไดใหญ่แล้วขึ้นแล้ว
แล้วแล้วคุณซีอยู่ไหนครับ
แป๊บแป๊บ ผมมันค้างว่ะ
ขึ้นบันไดใหญ่แล้ว
อ่ะโอเคโอเค โอเคฮะ โหผมนี่ได้ได้
อ่ะ
boost เลือดได้ boost อะไรเลยนะจังหวะนี้
อุ้ยแม่งปุ้นๆเลย
โอ้โหได้ขวานมาแล้ว
ขวานอะไรวะเฮ้ยขอขอเสื้อดิ
ยอดไปแล้วไอ ฮะอุ้ยอุ้ย
เสื้อไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเฮ้ยไปไหนกันหมดแล้ววะ
ขึ้นมาบันไดใหญ่อ่ะเร็วๆมามาทางซ้าย
ผมขึ้นตรงบันไดบันไดที่เดิมอะ
ไปแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ย
บันไดใหญ่เราขึ้นมาเลี้ยวซ้ายจริงๆ
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้ดาบทองคุณ เมาดาบเมาดาบ
ไหน ไหนคชามาเอ้ย
นะไปเอา
ไปแล้ว
มามามา
เอาดาบไป
โว้ยอยู่ไหนอะขึ้นไปทางบันไดเหรอ
ไอที่ขึ้นมาทางเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะแล้วแล้วคุณเอาขนมปังไปด้วย
ไหนคุณซีมาเร็วขึ้นมาเร็ว
หมดแล้วครับโอเค
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกขนมปังคนคนละแผ่น
อย่า เฮ้ยใคร
ผมจะตายแล้วโว้ย
ใคร ใครใครเห็นหีบข้างบนบ้างวะขึ้นไปเก็บปะ
นะฮะปะ
หีบหีบข้างบนนู้นอะ
บนไหนครับ
ทำไมผมแหลกจังวะ
กูไม่เห็น
นู่นอะ
โอ้โห ให้กูขึ้นไปเก็บยังไงครับนั่นน่ะ
เอาไปได้ปะมีมีทางปะวะ
โอ้ไม่เป็นไรครับเจอหีบด้านล่างก็พออะ เจอรองเท้าแหละ
เมื่อ เมื่อกี้มีคนมาแล้วไงตรงเนี้ย
ใช่ฮะอ่ะคุณซีผมให้ขวานไม้คุณไปก่อน
เดี๋ยว โอเคเราหาของกันก่อน
แป๊บแป๊บผมมันดีเลย์วะ โอเคเริ่มกลับเข้าที่เข้าทางแล้ว
อ่ะ
อ่าเฮ้ยตรงตรงนี้มีทาง Kutcha
เอาเอางี้เดี๋ยวคุณเป็น butcher ด้วยคุณเป็น butcher ด้วย
Kutcha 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 มาที่
ครับผม
Kutcha
ไหนครับกูมองไม่เห็นคุณ
เห็นเห็นซอกนี้ปะเนี่ยเนี่ย Kutcha มานี่ Kutcha มา
ไหนวะ
นี่นี่นี่หันมา
โอเคโอเคโอเคครับ
ซอกซอกนี้มีมีอะไรบอกวะเช็คเช็ค
โอ้ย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 มีซอกมีซอก
มัน
ไม่มีว่ะ
โอ้ย
มันไปเชื่อมที่ไหนมั้งวะ
เฮ้ยลงไปด้านล่างเว้ย
มีมีแม่น้ำปะไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยอาคาชาถ้าเกิดลงไปนี่มหาสมบัติเลยนะเว้ย
เฮ้ยไม่ไม่ถ้ากูตายแล้วถ้ากูลงไปแล้วกูไม่อมเหรียญนะบอกว่าแม่งโดนน้ำไม่ได้ไง
เฮ้ยมันตายกันเยอะแล้วนะ
แบบว่าเป็นแมว
เฮ้ยเดี๋ยวเออ
เฮ้ยมีมีน้ำอ่ะจะลงปะล่ะ
เออ ลงน้ำไม่ได้ไหมหรอ
ลงน้ำได้
ใช่เหรอ
เออ
เอาละเอาแล้วต้องไอเลยเอา
แล้วแต่ไอ้
ลงมาแล้วเหลือสามหัวใจเอาไอ
เอาลงเลยดิโดดลงเลย เดี๋ยวหาหาที่กะกะก่อนกะ
กูกูหิวด้วย กูหิวด้วยตอนนี้กูจะตายแล้ว
กะก่อน
อ่ะอ่ะจะเอาจะจะเอาพายไหมครับ
โอเคมาเร็วมาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวผมให้พายเฮ้ยคุณไม่เอาพายมึงต้อกำ
มาเร็ว
อ่ะ
นะเราเล่นเราเล่นครับผม
เดี๋ยวค่อยแบกลงมาก็ได้เร็ว
มานี่มานี่มาฝั่งนี้คชาโยนลงมาไหนคชาอยู่ไหน
โอเคครับ เอาเอาผมผมลงมาละ
อุ้ยไอ้ไม่ใช่อุ้ยตรงนู้นมีกล้องขอไปก่อนครับ
เฮ้ยมีกล่องเอาเอาเฮ้ย ครับมึง โอเคโอเคเอาของไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งครับ
เปิดเปิดของเลยมีอะไรบอกด้วย
ไปก่อนครับตอนนี้จังหวะนี้
เราเราเช็ครอบก่อน Kutcha ดูด้วยมีใครมาเปล่าอยู่ข้าง
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณสองคนเก็บกล่องเลยฮะผมมีของ
ในกล่องมีอะไร
โอ้ยมีพวกอาหารวะ
พอสมควร โอ้โหกำ
เก็บมาเก็บมา
แต่ไม่เป็นไรครับผมผมมีเรือไททานิกไม่เป็นไร
มี
Kutcha มีไททานิกไป
เออ เอ้ยเขาเข้าไปใต้นี้ดีกว่าไป
ได้ไหนอะ
ไปเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยมีมีคนมาเฮ้ยก้มก้มก้ม Kutcha ออกเรือเร็ว
โอ้ยมันมันมันเห็นแล้วกลัวกลัวมั้ง
ออกจากเรือเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไปไม่ได้ของกูมันอ่ะ
ออกจากเรือตีเรือดิ
โอเคโอเคไปแล้วฮะเรือกูไปแล้ว
ผมว่าไม่น่ามีใครนะตอนนี้
อันนี้โอ้ยโอ้ยไป
คิดว่า
เราเราระวังระวังหิมะนะเว้ยเจอเจอขอบ
ดันไปชนคนสี่
กระชากระชามีทาง
หิมะ
ครับผมเฮ้ยเฮ้ยมีทาง
วิ่งไปไปไป
เฮ้ยระวังเจอขอบเขตหิมะนะ
เออเออนั่นแหละครับผมก็กลัวอยู่
เจอ
เออเฮีย
นะ
ถ้าพอเผลอๆ
เกิดขึ้นขึ้นไม่ได้ไปขึ้นขึ้นก่อน
กูตายก่อนเลยเนี่ย
ได้เปล่า
มันเหมือนมีมนุษย์หิมะปลาเข้ามาใส่กูอะไรเงี้ย
บอกเขาอย่าเข้าไปเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดเอ้ยใครตายอะไรแถวนี้
ไปฟัง เฮ้ยดูดูพูดิมันตายแถวไหน
เฮ้ยกูไปก่อนโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย
ชาชา
เข็มทิศกูก็ยังไม่ได้เลยอะไรครับ
ชามาดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปครับใจเย็นใจเย็น
อย่านะอย่านะ
เดินอ้อม
เฮ้ยเดี๋ยวไมค์มึงไม่ตรง เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเรา
supply incoming
สะพายเหรอ
สะพายกำลัง
อ๋อเป็นอะเป็นของช่วยเหลือฮะจะเข้ามา มันมาเข้ามาที่จุด
อ๋อกำลัง
จุดพันกว่าอะไรของเขาก็ไม่รู้
อ๋อนี่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นไอ้พวกดอกไม้พวกดอกเห็ดอะไรในตีได้นะ
อ่ะ
ดอกเห็ดเอาไว้คาบเหรอ
จะจะจะเอาจะไปกินไหน
ไม้ไม้ทุกต้นไม้เนี่ย
เฮ้ยผมว่าแม่ง
เลยครับ
ทางนี้เดี๋ยวเกาะเข้าไปในเกาะไหมต้องเกาะผมว่าผมไปนี่ดีกว่า
เออนั่นนะครับมีเกาะ
ไหนวะ
ใต้น้ำดูด้วยนะเว้ยผมมีของ
เฮ้ยอยู่ไหนกันอะ
ฮะมันมีของใต้น้ำก็ดำน้ำอยู่ครับเอาคุณไอซ์อยู่ในอันด้านนี้ครับ
เฮ้ยรอรอก่อนรอก่อน
ตรงนู้นมีคนว่ะ
ไม่มีคนเลย
เฮ้ยเจอเกาะ
เช็คเช็คดีๆนะมีมีคนเปล่า
เฮ้ยตรงนู้นเรือไปเรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยไปไปเรือไปเรือ
เฮ้ยรอก่อนดีกำลังไป
เฮ้ยไปเรือเหรอไปเรือเหรอ
ไปเรือไททานิกเลยเร็ว
ครับผมเรือไททานิก
ไปไปแล้วโว้ย เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้นั่นมันมาแล้วหิมะมานี่คือจบเลยนะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยตรงนู้นมีขอบเขตหิมะใช่ป่าววะดูดิเอ้ยมัน เขตหิมะมันขึ้นมาถึงเรือแล้วผมไม่ไปแล้ว
โอ้โหชิบหายละ
หายแล้ววิ่งไม่มาแล้ววิ่งชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยหนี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 
ไปแล้วรีบเลยรีบเลยจำเลยลูก
มาแล้ววิ่งแล้วโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอ
วิ่งชิบหายแล้ว
จำเร็วจำเร็ว
รอรอกันรอกูก่อนรอกูก่อน
จำเร็วจำเร็ว
จำไว้จำบึด
ขึ้นแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ย
บึดจำบึดเร็วเร็วเร็ว
ตีตีตีใครตีนมาตกเดี๋ยวชิบหายแล้วทางนี้ทางนี้เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยขอบแค่ดีวะไม
ขึ้นไงวะ เอาเหี้ย่
ไม่ไม่นุ่ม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 ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านนี้เรื่องนี้นี้
นบนบไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยแม่งติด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 
ติดติดเอากำ
ติดพุ่มไม้
อุ้ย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 เจอเจอสะพาน
โอ้ยเจอสะพานแล้วโอ้ยโอ้ยสวรรค์แล้วโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจออะไรเจออะไรเปล่า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยไม่อยู่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยขึ้นฝั่งแล้วว่า
กูนี่ไปเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังพี่อย่าตายมึงจะตายห่าแล้วมึงเห็นไหมอุ้ยเจอดาบเพชรเอ้ยดาบทองเอ้ยดาบเหล็ก
โอ้ยโอ้ยจู่ๆหิมะหิมะหิมะมาแล้วหิมะหิมะ
โอ้ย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 
หิมะ incoming
ต้องจำก่อนเลย
coming โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเฮียเฮียกูเกือบตายครับกูเกือบตาย
กูลงแล้วโว้ย
ไม่กระทา
ไม่
กูกูไม่รอดแล้ว
กูกูลงแล้วโว้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหายใจเข้าลึก
อุ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วไงกู
ๆจู่ๆลูกลูกลูกเห็บมีมาแม่งมาจากไหนวะ
กูใส่รองเท้า
ซีไม่ได้แล้วครับคุณซี
โอ้ยชิบหายมันแม่งมาแล้ว
ฮะ
ไม่ได้
มาแล้วมาแล้วเฮียเหมือนเหมือนเหมือนกูวิ่งในสองพันสิบสอง
คุณซีเราซีเปล่าขึ้นไม่ได้แล้วนะ
โอ้ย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 
เฮ้ยไม่มีของกูเก็บก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวรอจนมันเดทแมทอะเดี๋ยวขอฟดมาม่าก่อน
เรารอชะตากรรมการตาย
นั่นแหละแม่งมันกูวิ่งหนีสองพันสิบสอง โอ้ยสองไอ้ แม่งแดกหลังกูไปตะกี้
ไอ้เหี้ยแม่งมี pickaxe เปล่าวะ
เหมือนเหมือนรอ น้ำน้ำในไททานิกอะครับมันมันกำลังจะท่วมมานะ
ใช่ครับ
อารมณ์คล้ายๆกันเลย
อารมณ์อารมณ์นั้นเลย
เฮ้ย Kutcha ติดอยู่เปล่าวะ
ฮะของผมแม่งไปไกลแล้ว
กันนะ
ตายยัง
ยังไม่ตายครับนี่โอ้โหกูแม่งมาตรงจุดเกิดเลย
คชาไม่รอดมาทำไมกูไม่รอดวะ
ผมแม่งมีชุดทองอย่างดี
เมื่อกี้ มันมันค่อยๆขยับมาแล้ว
กูไม่อยู่หรอกกูออกไปแล้วกูกูตายแน่เลย
ตายอุ้ย เอ๊ะ
โอ้ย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 เจอไอ้เจอไอ้ไอ้ไอ้ใส่ชุดทองนั่นแหละลากมันสตาร์เทียตาย
เดี๋ยว
เออคิวเริ่มไป
เฮ้ยไม่หยุดเว้ย หยุดหยุดเฮ้ยหยุดเหรอไม่น่าหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความรู้สึกเหมือนจะจะตายแล้วครับตอนนี้ความรู้สึกนะฮะ
แอกมั่ง
โอ้โหเนี่ย
กูทำลายเนี่ยได้ไหมกูทำลายทิ้งได้ไหม
กูมี กูใส่หมดอะ
ทำลายทิ้งได้ไหม
ไม่ได้มันทุบแล้วมันเนี่ยมันก็
อุ้ยมาแล้วเว้ย
แล้วว่า เฮ้ยรีบฆ่ากันดิเร็ว คุณซี
อะไร
เวลายังเหลือ
เวลายังเหลือโอเคเดี๋ยวผมจะไปสำรวจพวกคุณอ่ะเนี่ย
อุ้ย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 ไอ้ไอ้ไอ้มึงตายกูต้องตาย
นี่ ตีไป
ไอ้มึงตายกูต้องตาย
ไอ้เหี้ยแข็งตายคุณอะคุณซีตายแล้ว
กูตายแล้ว
ตีทำไมเนี่ย
ก็จะได้ตายไงตายเหมือนกัน
แล้วคุณตายอ่ะ
ตาย
โอ้ defeat เลยอ่ะแม่งโดนโดนโดน diff
โดนโดนโดน deep clean ได้ไม่ได้
เออ
นะโอเค แม่งตายโหงกันหมดเลยอะ
เดี๋ยว เราดูรอบนี้ดิเออมีใครรอดมั่ง
แม่งมีสามคนเนี่ย
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวไปแคสรอบต่อไปดีกว่าผมขอตัดนะครับผม
เออ
พอดดีหนึ่งสองสามแล้วก็ just my pen ใครอีกวะเนี่ย
นะ just my plan นะผม
แล้วก็พายไพเตอร์
เฮ้ยไอ้ไอสองตัวนี้ทำไมมันมันเหมือน เหมือนเป็นเพื่อนกันมากโอ้โหตตบแล้วตบหลังแม่งไอ้เหี้ยเลือดพุ่ง
ตบมากมากแล้วครับแม่แล้วทีนี้ฆ่าใครวะ
อะค่าไข่มีโอ้โหชนะเลย
อ๋อพาย เปอร์ลูส
เอาเอามันไม่ได้ชนะโอ้โหแม่งทิ้งของแบบอะไรอะไรที่ไม่เอาแม่ง
ของของ ของเป็นของมึงมาแล้ว
เฮ้ยมันมีดาบเป็นชานว่ะเอาละครับแม่ตอนนี้
แหมไม่ได้เลยครับ
ไอ้ตอนนี้วิ่งปุ๊บวิ่งขึ้นไปในศาลาวัดเลยนะ
พอสดอทหนึ่งสองสามกำลังโดน
เออ
โดนดาบเป็นชานไล่นะฮะตอนนี้รอเดธแม็ก
นะครับ
มาหรือเปล่าใครจะโดนรอบนี้ ไม่ใช่เหมือนรอบที่แล้วนะแม่งมาเจอกันแล้วแม่งรักกันเอง
อ่ะโอเคนะผมเดี๋ยวผมจะขอตัดไปอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอีกทีเนี่ยครับผม
โอเคผมขอตัดแล้วกันนะขี้เกียจรอดู
กำ
โอเคงั้นเราออกไปหน้าล็อบบี้เลยแล้วกัน
เนี่ยครับออกมาแล้วเนี่ย
เอาไปออกไปหน้าล็อบ
เงินกูคงไม่ได้ตัดแล้วครับ
มา
ไปครับ ยังไหวอยู่ป่ะ
นะ
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไรบอกผมเลย
อ่ะ
ยังยังแหลกๆอยู่เลยอะ
เซิร์ฟอะไรดีวะ
เอา เอา
หาเซิร์ฟที่คนน้อยๆอ่ะ
สิบสามสิบสาม
ไปสิบไหมสิบสิบ
กับ <laughs> โหเข้าสิบสามไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมเข้าสิบก็ได้
อ่ะสิบคนแม่งน้อยดิ
อ่ะยี่สิบเอ็ด ก็โอเคนะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนตอนนี้เซิร์ฟเซิร์ฟสิบอะคนน้อย
โอเคครับมามา survival game เนี่ย
โอ้โหแม่งมาแม่งเยอะละ
นั่นแหละครับคนพลุกพลังเลยอ่ะคุณไอซ์มาถึงยังครับ
ยังยัง ยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้เนี่ย
เอาโห
วิ่งและโว้ย
เนี่ย
วิ่งอะไรวะ เอาอะไรวะ
โอเคครับผมเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่คุณไอซ์มานะผมแป๊บหนึ่งเนี่ย
อะไรวะเอาล็อก